SAMSUNG Service สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าแป้นพิมพ์ เวลาพูดแล้วให้พิมพ์เป็นภาษาไทยนะคะ หลายๆท่านก็อาจจะยังเจอแป้นพิมพ์ที่ไม่สามารถพูดด้วยภาษาไทยแล้วให้พิมพ์เป็นภาษาไทยได้นั้นนะคะ ก็มีวิธีการตั้งค่าดังนี้นะคะ อย่างในตัวอย่างนี้นะคะ ก็เป็นแป้นพิมพ์ Samsung Voice อยู่นะคะ ก็ให้เข้าไปเปลี่ยนที่การตั้งค่าของตัวเครื่องนะคะ อันดับแรกเลยก็ไปที่การตั้งค่า จากนั้นก็ให้ไปที่การจัดการทั่วไป ต่อมาเลือกภาษาและการใส่ข้อมูล จากนั้นให้เลือกแป้นพิมพ์บนหน้าจอ ต่อมาเลือกจัดการแป้นพิมพ์ จากนั้นก็ให้ปิด Samsung Voice นะคะ ให้เราใช้แต่ Google พิมพ์ด้วยเสียง จากนั้นก็ให้ลองไปทดสอบการทำงานดูนะคะ ก็เปิดแอปขึ้นมาแล้วก็ให้เลือกรูปไมโครโฟนนะคะ แล้วก็ลองพูดนะคะ ก็จะพิมพ์เป็นภาษาไทย พูดภาษาไทย พิมพ์เป็นภาษาไทยนะคะ ถ้าใครพูดภาษาไทยแล้วยังพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษอยู่ก็ให้ไปตั้งค่าภาษานะคะ ก็เลือกเป็นภาษาไทย กดค้างไว้แล้วก็กดบันทึกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ SAMSUNG ขอบคุณค่ะ
내게로 가서 melt your heart.